เมื่อวานนี้นะคะ ตอน 11 โมงเนี่ย เชื่อว่าแฟนคลับนี่นิ้วมือน่าจะระวิง แล้วก็มีการสวดมนต์ขอพรนำหน้าไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ กับคอนเสิร์ตเดี่ยวของพี่มายภาคภูมินะคะ กับ Alternative Mind นะคะ หรือ Mind ของแท้นะคะ ก็เดี๋ยวแน่นอนว่าเมื่อวานนี้คือแบบว่าการรอ เข้าแถวในไทยทิคเก็ตเมเจอร์เนาะเป็นอะไรที่เราทุกคนน่าจะเหนื่อยกันพอสมควร เพราะว่าลุ้นว่าไอ้น้องเขียวมันจะวิ่งไปถึงไหน เพราะว่าถ้ามันไม่วิ่งเราก็ไม่ได้กดบัตรสักทีนะคะ แน่นอนว่าอย่างที่บอกว่าเป็นไปที่หลายคนคาดกันเลยนะคะ ว่าบัตรหมดเกลี้ยงนะคะ ก็มีการแบบประกาศออกมาเป็นทางการนะคะว่า sold out แล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยก็คือทาง Be On Cloud นะคะ ก็มีการแบบโพสต์บอกนะคะ ว่าคอนเสิร์ตพี่มายเนี่ย sold out เรียบร้อยแล้ว คนไหนที่มีบัตรในมือนะคะ ก็เตรียมไปเจอกันได้ค่ะ วันที่ 8 มิถุนายนนี้นะคะ ที่ UOB Live นะคะ M Sphere นะคะ ก็ไปเจอกันได้เลยนะคะ แล้วก็ แน่นอนว่า หลังจากที่บัตรมีการขายหมดแล้วเนาะพี่ไม้ของแฟนคลับนะคะ ก็มีการแบบได้มีการโพสต์ภาพเนาะแล้วก็ได้มีการเขียนข้อความใน X นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับบัตรทุกที่นั่ง และขอบคุณที่ไม่ซื้อบัตรแบบอัพราคากันนะ นะคะ แล้วก็ can wait to see you on 8 on June of June นะคะ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครได้กดบัตรเมื่อวานนี้จะบอกว่าก่อนที่จะมีการกดบัตรเนาะพี่ไม้ได้มีการ live นะคะ พูดคุยกับแฟนๆทาง IG ของทาง Be On Cloud ด้วยเนาะก็มีการแบบ live พูดคุยสนุกสนานเลย แล้วก็มีการแบบให้นิยามนะคะ กับบัตรแต่ละโซนด้วยนะ อย่างเช่นแบบ My Queen ก็จะเทิดทูนเหนือหัวเดินไปไหนไม่ไหวก็จะไปประคองเดิน ส่วน My Princess นะคะก็คือเจ้าหญิงสวยสดงดงาม ถ้าผมเปียกก็จะไปเป่าผมให้โหแค่ฟังแล้วเราเขินมาก ส่วน My Darling นะคะ ต้องควงข้างก่อนนอนต้องลูบหัว แล้วก็แบบ ยังมี My Honey My Boo My Baby นะคะ แบบทุกคนก็แบบไปส่องดูกันได้ คือจะบอกว่าใน live พี่ไมค์น่ารักมาก แล้วก็อย่างที่บอกไปใครที่ไม่ได้เป็น My Queen My Princess ของพี่ไมค์ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะพี่ไมค์เขาบอกแล้วว่าบัตรเนี่ยไม่ได้แบ่งเขาเรียกไม่ได้แบ่งวรรณะนะ ไม่ได้แบ่งวรรณะใดๆ เพราะไม่ว่าคุณจะไปบัตรไหน คุณก็เป็น My My ของพี่ไมค์เหมือนกัน โอ้ย เขินเลยอ่ะอย่างที่บอกว่าแบบคือแฟนคลับก็น่ารักนะ ตอนเมื่อวันที่เต้าส่องดูก็มีแฟนคลับแซวนะ ตั้งแต่แบบทางค่ายประกาศก็บอกว่ารบกวนพี่ไมค์คุยคนเดียวไปก่อนนะคะ เพราะแฟนคลับต้องใช้สมาธิในการกดบัตร ซึ่งมันคือเรื่องจริงนะ คุณผู้ชมอันนี้ไม่ได้โกหกเลย มันใช้สมาธิมาก เข้าใจป่ะเวลาที่เราเห็นผัง เห็นเป็นแบบ เลขที่มันสามารถคิดว่าเราจะจิ้มที่นั่งได้พอกดเข้าไปแล้วมันก็เด้งออกบอกให้จิ้มอันใหม่อะมันเป็นอะไรที่แบบรำคาญมากแบบต้องใช้สมาธิ ผู้ชายฉันก็ต้องฟังบัตรฉันก็ต้องกดมันเป็นอะไรที่แบบไอ้นี่มากเลย แล้วก็อย่างที่เห็นโปสเตอร์ของพี่มายในไทยทิกเก็ตอะค่ะ พี่มายเรียกว่าเป็นการสานฝันนะพี่ต้น เพราะว่าพี่มายเขาบอกว่าคือเหมือนฝันเป็นจริงเหมือนกันนะเขามีความฝันตั้งแต่เด็กๆว่าอยากเห็นหน้าตัวเองอยู่บนหน้าไทยทิกเก็ตเมเจอร์แบบเวลามีคอนอะไรเงี้ยก็เห็นด้วยแล้วก็มีการให้แฟนคลับแบบเอ้ยให้ทีมงานใช่ไหมเหมือนแคปด้วยเนาะแล้วก็ชอบมากมีแฟนคลับคนนึงเหมือนถามพี่มายว่า ในคอนเสิร์ตมีขายเขียดทอดไหมคะ <laughs> แรงมากมีการแซวแบบเขาคือแฟนคลับจะรู้ว่าเขาชอบกินแบบเนี่ยไออย่างเงี้ยจริงๆอย่างเงี้ยพี่ไมค์ก็เลยมีการบอกแฟนคลับว่าเออคอนเสิร์ตพี่นะไม่ใช่งานวัดนะอะไรอย่างงี้ก็แซวๆขำๆ